นโยบายกระเป๋าเงินดิจิทัล 10,000 บาทของพรรคเพื่อไทยที่หวังใช้เป็นไม้เด็ดเหมือนกับโครงการจำนำข้าวเมื่อปี 2554 ส่อแววจะแท้งตั้งแต่ยังไม่ได้คลอดออกมา ไม่ใช่เป็นเพราะกระแสคัดค้านที่เกิดขึ้นหรือเพราะเป็นนโยบายประชานิยมแต่เป็นเพราะเงื่อนไขข้อกฎหมาย ด่านแรกก็เสี่ยงจะตกน้ำตายนั่นก็คือการเป็นสกุลเงินดิจิทัลที่ใช้ชำระระหว่างประชาชนด้วยกันเองเข้าข่ายเป็นเงินตราตามพระราชบัญญัติเงินตราพุทธศักราช 2501 ขณะเดียวกันการให้เอกชนรายใดรายหนึ่งเป็นผู้ออกสกุลเงินนั้นน่าจะทำไม่ได้ตามกฎหมายโดยตามพระราชบัญญัติธนาคารแห่งประเทศไทยระบุว่าองค์กรเดียวที่สามารถออกเงินตราได้นั่นคือธนาคารแห่งประเทศไทยเท่านั้น ดังนั้นก้าวแรกของพรรคเพื่อไทยที่ชูขึ้นมาอาจเป็นเพียงก้าวเดียวและก้าวสุดท้ายของนโยบายนี้และไม่เพียงเท่านั้นการนำเทคโนโลยีบล็อกเชนมาทำดิจิทัลวอลเล็ตจะมีปัญหาเรื่องความปลอดภัย เรื่องของการเก็บข้อมูลของประชาชนจำนวน 54 ล้านคนอาจเป็นการเสี่ยงให้ข้อมูลเหล่านี้เป็นอันตรายและไม่ปลอดภัยเช่นเดียวกับแหล่งที่มาของเงินวันนี้ที่พรรคเพื่อไทยยังคลำหาไม่เจอเพราะในพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณปี 2567 ที่เมื่อหักงบประจำงบผูกพันและงบใช้จ่ายหนี้เงินกู้จะคงเหลือให้ดำเนินโครงการใดๆได้เพียงประมาณ 200,000 ล้านบาทเท่านั้น ขณะที่โครงการนี้ต้องใช้เงินงบประมาณสูงถึงกว่า 500,000 ล้านบาททีมเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยเสนอให้ไปรีดจากกระทรวงต่างๆโดยหั่นงบออกมา แต่คำนวณแล้วได้มากสุดก็อีกเพียง 100,000 ล้านบาทเท่านั้นซึ่งก็ยังไม่เพียงพอสำหรับโครงการนี้ อีกทั้งก็ไม่แน่ใจว่าแต่ละกระทรวงเองจะยอมให้หั่นงบประมาณหรือไม่ นอกจากนี้ในพรรคเพื่อไทยยังมีการเสนอให้จัดเก็บภาษีเพิ่มโดยคาดการณ์กันว่าจะสามารถเก็บได้อีก 50,000 ล้านบาทแต่เมื่อรวมแล้วก็ยังได้เพียงแค่ 350,000 ล้านบาทเท่านั้นมีการตั้งข้อสังเกตกันว่าสุดท้ายหากพรรคเพื่อไทยจะดำเนินการให้ได้ทางออกจึงมีเพียง2ทางนั่นคือการกู้เงินกับจัดเก็บภาษี ซึ่งหากเลือกวิธีกู้เงินก็จะเข้าอีรอบกลืนน้ำลายตัวเองเพราะตัวเองก็ชอบต่อว่าบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและรัฐบาลชุดปัจจุบันว่าเป็นจอมกู้หรือต่อให้เลือกใช้วิธีเก็บภาษีสุดท้ายก็จะกลายเป็นการเพิ่มภาระให้กับประชาชนเองไม่ว่าจะเป็นประชาชนที่ต้องเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลหรือเงินได้บุคคลธรรมดาซึ่งประชาชนกลุ่มนี้มีจำนวนน้อยแต่ยังต้องมาเสียภาษีเพิ่มขึ้นอีกประชาชนทั่วไปที่ไม่ต้องเสียภาษีก็จะได้รับผลกระทบเช่นกันเพราะอาจเสี่ยงจะถูกเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มในจำนวนที่มากขึ้นโดยปัจจุบันรัฐบาลออกกฎหมายพิเศษเป็นการชั่วคราวเพื่อเก็บในจำนวน 7% จากกฎหมายปกติที่ต้องเก็บ 10% ซึ่งหากดำเนินโครงการนี้พรรคเพื่อไทยอาจจะกลับไปเก็บภาษีแบบเต็มจำนวนนั่นคือ 10% ดังนั้นประชาชนเองจะเป็นผู้ได้รับผลกระทบโดยตรง นอกจากนี้เงื่อนไขของโครงการยังมีข้อจำกัดในเรื่องรัศมี 4 กิโลเมตร ซึ่งประชาชนที่อยู่พื้นที่ราบสูง ชาวเขาชาวดอย จะได้รับผลกระทบในเรื่องนี้ เพราะร้านค้ามีจำนวนจำกัดหรือบางแห่งก็ไม่มีเลย ดังนั้นที่หลายคนจะพยายามบอกว่าประชาชนได้ประโยชน์แม้ต้องใช้งบประมาณ แต่ที่สุดแล้วจะได้เพียงแค่ประโยชน์แบบชั่วคราว และสุดท้ายมันจะเป็นการเพิ่มภาระของประชาชนและภาระของประเทศมากกว่า ซึ่งโอกาสที่โครงการนี้จะไปไม่ถึงฝันย่อมมีสูง